สวัสดีค่ะทุกคนอัตมานามัสเตค่ะ ขอบคุณที่เปิดมาหาคำตอบ แล้วก็เปิดมาเรียนรู้องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับดวงตา แล้วก็องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของการจ้องตาค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปการเพ่งกสิณกระจกค่ะ เป็นคลิปที่อธิบายว่าทำไมเราถึงมองเห็นใบหน้าในอดีตชาติของเราจากการเพ่งกสิณกระจกค่ะ คลิปนี้นันจะแบ่งปันประสบการณ์การเพ่ง หรือการมองเข้าไปในดวงตาในวิธีฝึกของที่โรงเรียน Pranic Healing นะคะ ว่าแนนเห็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันวิธีการฝึกสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะฝึกเห็นใบหน้าในอดีตชาติของคนที่เรามองจ้องตาค่ะ องค์ความรู้ที่แนนจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ เป็นองค์ความรู้ที่แนนได้ศึกษาจากคุณครูของแนนค่ะ คืออาจารย์ Master Stephen Cole ของโรงเรียน Pranic Healing ค่ะ งั้นเรามาเรียนรู้องค์ความรู้นี้ไปด้วยกันค่ะ คุณครูแนนสอนว่าดวงตาเปรียบเสมือนกับหน้าต่างที่จะนำเราเข้าไปสู่จิตวิญญาณ และดวงตาก็ยังเปรียบเสมือนกับหน้าต่างที่พาเราเข้าไปยังจิตวิญญาณเช่นกันค่ะ คุณครูสอนว่าถ้าเราอยากที่จะรู้จักใครสักคนให้ดีขึ้น ให้เรามองเข้าไปในดวงตาของเขา เวลาที่เรามองเข้าไปในดวงตาของเขา หลายๆ ครั้งเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้จักคนคนนี้นะ หลายๆ ครั้งเราสามารถสัมผัสถึงความที่เรารู้สึกไม่ไว้ใจคนคนนี้เลย เวลาที่เรามองเข้าไปในดวงตาของเขาอะค่ะ เราสามารถสัมผัสแล้วก็เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของคนคนนั้นค่ะ เพราะว่า ดวงตาของเราอะค่ะ ถ้าเราขีดเส้นเข้าไป แล้วมันจะไปพบกับ กลางศีรษะของเรา ตำแหน่งนั้นนะคะ เป็นตำแหน่งของต่อมไพเนียล แล้วต่อมไพเนียลก็เป็นตำแหน่งของตาที่3ในตำแหน่งของตาที่3อะค่ะ หรือตำแหน่งในกลางศีรษะของเรานะคะ จะมีท่อเชื่อมขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะผ่านตรงกลางของจักระมงกุฎนะคะ ขึ้นไปด้านบน ท่อเชื่อมนี้เป็นท่อเชื่อมที่เข้าถึงจิตสูงหรือ higher soul ของเราค่ะ แล้วท่อนี้นะคะก็ยังเชื่อมโยงไปถึงจิตของครูบาอาจารย์ จิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จิตของพลังงานพระผู้สร้างด้วยค่ะ จิตสูงคือจิตที่เก็บข้อมูลทุกๆข้อมูลในทุกๆชาติภพของเราค่ะ เวลาที่เรามองเข้าไปในดวงตาของใครสักคนหนึ่ง ก็คือเรามองเข้าไปในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขา ทำให้เราสามารถสัมผัสบางความรู้สึกได้นะคะ จากการจ้องตาของเขาค่ะ นี่คือคำอธิบายของการเพ่งกสิณกระจกค่ะ ว่าทำไมการเพ่งกสิณกระจกถึงทำให้เรามองเห็นภาพใบหน้าของเราจากอดีตชาติ เพราะว่าเวลาที่เราทำสมาธิ เพ่งเข้าไปในดวงตาของเราในกระจก มันทำให้เราเชื่อมโยงเข้ากับจิตสูงของเรา ซึ่งเป็นจิตที่เก็บข้อมูลในอดีตชาติของเรา ก็คือเป็นข้อมูลที่เก็บอดีตชาติที่เกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานใบหน้าของเราจากอดีตชาติ ทำให้เราสามารถมองเห็น ใบหน้าของเราจากอดีตชาติได้ค่ะ ที่โรงเรียน Pranic Healing นะคะ ในวิชาที่สอนเกี่ยวกับจิตสูงหรือ Higher Soul อะค่ะ คุณครูก็จะสอนให้เราฝึกการเพ่งเข้าไปในดวงตานะคะ กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะ วิธีนี้นะคะทำให้เรามองเห็นภาพใบหน้าจากอดีตชาติของผู้ที่เรามองจ้องตาด้วยค่ะ ก็เป็นองค์ความรู้ที่ ทำให้เราเข้าถึงหรือพิสูจน์ทำให้เราเห็นว่าเราสามารถดึงข้อมูล ที่เกี่ยวกับอดีตชาติหรือใบหน้าของคนที่เรามองจ้องตาได้นะคะ ก่อนที่นันจะแบ่งปันวิธีการเพ่งเข้าไปในดวงตาของผู้ที่เราอยากจะรู้จักให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นใบหน้าในอดีตชาติของเขานะคะนันขอแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยฝึกในระหว่างเรียนนะคะ ให้เพื่อนๆฟังก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีการฝึกนะคะ ก็แนนฝึกประมาณ 3 ครั้งนะคะ จากประสบการณ์ 1 ใน 3 ที่เคยฝึกการเพ่งเข้าไปในดวงตาในระหว่างที่เรียนนะคะ กับเพื่อนๆนักเรียนในห้องอะค่ะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ตอนที่เรากำลังเรียนคุณครูก็ให้ฝึกวิธีนี้นะคะ นั่นก็ฝึกกับคุณป้าที่นั่งข้างๆค่ะ มันก็เป็นความมหัศจรรย์มาก เพราะว่าแนนกับคุณป้า เห็น ใบหน้าของเราเป็นสัตว์ นันจำไม่ได้ว่าเป็นสัตว์อะไร เพราะว่าประมาณ 7-8 ปีที่แล้วที่ได้ฝึกนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นสิงโต เป็นเสือ เป็นสัตว์ประเภทนั้นนะคะ แล้วเราสองคนก็สัมผัสว่า มันเป็นประเทศที่แอฟริกา พอเราฝึกเสร็จเราก็ถามคุณครูว่าทำไมเราถึงมองเห็นหน้ากันและกันเป็นสัตว์ คุณครูก็บอกว่าใบหน้าที่เรามองเห็นกันและกันนะคะ เป็นใบหน้าในชาติภพที่เราเคยเกิดมาเจอกัน คุณครูก็บอกว่ามันมหัศจรรย์ดีนะ ที่คุณทั้งสองคนเคยพบกันตั้งแต่ตอนเคยเป็นสัตว์ คุณครูก็บอกว่ามันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเราสามารถย้อนกลับไปได้ไกล ตอนที่เราเป็นสัตว์ได้ก็คือตั้งแต่แบบ จิตยังเป็นเด็กๆอยู่อะค่ะ เป็นยังโซอยู่ตอนยังเป็นสัตว์อยู่นะคะ ก็เป็นความมหัศจรรย์เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่มองเห็นหน้ากันและกันเป็นสัตว์ค่ะ ซึ่งมันมีความสอดคล้องกับการเพ่งกสิณกระจก ที่ถ้าเราเพ่งไปสักพักเราจะเริ่มเห็นเป็นใบหน้าคน เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นใบหน้าสัตว์ใช่ไหมคะ มีความคล้ายคลึงกันนะคะ อีก2ครั้งค่ะ ที่ได้ฝึกก็ อีกครั้งหนึ่งก็นั้นฝึกกับเพื่อนนักเรียนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็อายุมากกว่านั้นสัก10กว่าปี เพื่อนมองเห็นหน้าแนนเป็นผู้หญิงแก่ที่เป็นฝรั่ง แล้วแนนก็มองเห็นหน้าเพื่อนเป็น ผู้ชายคนแก่ เป็นฝรั่ง แต่เราไม่สามารถสัมผัสได้ว่าเราเป็นอะไรกันในชาตินั้นนะคะ แต่นั่นคือใบหน้าที่เรามองเห็นกันและกันตอนฝึกครั้งนั้นนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ได้ฝึกค่ะ ก็มหัศจรรย์เหมือนกัน คือ เพื่อนนักเรียนที่ฝึกกับแนนนะคะ เขามองเห็นใบหน้าของแนนเป็นเอเลี่ยน แต่แนนไม่ได้มองเห็นเขาเป็นเอเลี่ยนนะคะ ส่วนตัวแนนไม่ได้ ไม่ได้ไม่เชื่อเรื่องเอเลี่ยนนะคะไม่มีความเชื่อมโยงกับ เอเลี่ยนเลยแต่ว่านั้นเชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริงนะคะแต่ว่าไม่มีความรู้สึกเชื่อมโยงไม่มีความรู้สึก เหมือนกับตัวเองเคยเป็นเอเลี่ยนไม่เคยรู้สึกแบบนั้นนะคะมันมหัศจรรย์ดีค่ะที่เพื่อนนักเรียนคนนั้นสามารถมองเห็น บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นอยู่บนโลกมนุษย์นี้ได้อะค่ะก็มหัศจรรย์ดีค่ะนั้นก็มีโอกาสได้แบ่งปันวิธีการฝึกนี้นะคะให้กับเพื่อนๆแล้วก็กับคนในครอบครัวที่เขาเปิดรับองค์ความรู้แบบนี้นะคะเวลาที่นั้นได้มีโอกาสได้ฝึกกับคนที่นั้นรู้จักอะค่ะเราก็จะมองเห็นใบหน้าที่ไม่ใช่ใบหน้านี้ของเราอะค่ะก็เป็นการฝึกที่สนุกดีแล้วก็น่าสนใจดีมันก็เห็นความมหัศจรรย์ ของดวงตาแล้วก็ความมหัศจรรย์ของ สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถสัมผัสได้นะคะก็เดี๋ยวนั้นจะแบ่งปันคลิปนะคะแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูเห็นไม่เห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ งั้นเรามาเรียนรู้วิธีการฝึกจ้องตาเพื่อเห็นใบหน้าในอดีตชาติกันค่ะ ให้เพื่อนๆกับผู้ที่เพื่อนๆต้องการจะฝึกวิธีนี้นะคะนั่งหรือยืนก็ได้นะคะแล้วก็ตั้งจิตค่ะไว้ในใจนะคะว่าขอให้เราสามารถมองเห็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของคนที่เรากำลังจะมองจ้องตานะคะ แล้วก็เอาปลายลิ้น ไว้บนเพดานนะคะแล้วก็พนมมือ แล้วก็ตั้งจิตในใจนะคะหรือพูดในใจว่า Namaste Namaste แปลว่าเคารพนะคะให้เพื่อนๆพูดว่า Namaste จิตวิญญาณของเราเคารพจิตวิญญาณของคุณ Namaste จิตวิญญาณของเราเคารพจิตวิญญาณของคุณ Namaste จิตวิญญาณของเราเคารพจิตวิญญาณของคุณ เพื่อนๆก็จ้องตานะคะแล้วก็พูดหรือภาวนาแบบนี้ในใจนะคะสักพักก็ค่ะไม่นานหรอกค่ะประมาณสัก 2-3 นาทีเร็วหรือมากกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเริ่มมองเห็นใบหน้าของเพื่อนของคนที่เพื่อนๆจ้องตาค่ะเริ่มเปลี่ยน เป็น แล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะ ใบหน้าที่เพื่อนๆมองเห็นบนใบหน้าของคนที่เพื่อนๆจ้องตานะคะก็คือใบหน้าของ เขาในอดีตชาติที่เพื่อนๆเคยรู้จักเขาในชาติภพนั้นค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูนะคะนันว่ามันก็มีความสวยงามในการฝึกนี้ดีค่ะเป็นความมหัศจรรย์เล็กๆจากการมองเข้าไปในดวงตาของเขาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนฝึกแล้วเห็นอะไรก็เขียนมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ค่ะก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แล้วก็มีความสนุกเล็กๆนะคะให้เพื่อนๆได้กลับไปลองทำก็ขอให้สนุกกับการเห็นความมหัศจรรย์จากการจ้องเข้าไปในดวงตานะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อัตมานามัสเตค่ะ บาย